สวัสดีค่ะ วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันนี้เรามาอัปเดตการเมืองการเลือกตั้งสสระดับชาติ สสเขตในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งทั้งหมดแบ่งออกเป็นเจ็ดเขตในการเลือกตั้ง วันนี้ทีมข่าวก็ได้เก็บภาพส่วนหนึ่งของผู้สมัครสสเขตห้าจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งประกอบไปด้วยอำเภอพนม อำเภอพระแสง อำเภอชัยบุรี อำเภอเคียนซา เฉพาะตำบลบ้านเสด็จ ในขณะนี้แต่ละพรรคก็มีการหาเสียงมีการนำเสนอนโยบายที่แตกต่างกันไป ชาวบ้านรักชอบพรรคไหนเบอร์ไหน ก็ออกไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งวันอาทิตย์ที่ แปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ใกล้จะถึงนี้นะคะ นี่ก็คือรายละเอียดทั้งหมดของวันนี้ ท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมข้อมูลข่าวสารได้ทางเพจสกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิว ทาง YouTube บก.พรชัยสังดวงยาง Channel ดิฉันนางสาวเรนูธราพรผู้ประกาศข่าวสื่อรัฐเจาะข่าวเด็ดออนไลน์ศูนย์ข่าวภาคใต้ สกู๊ปข่าวท้องถิ่นนิวรายงาน